สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับจาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมคลิปนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยมาแกะกล่องลองเล่นทดสอบใช้งานไมค์ติดหัวกล้องของแบรนด์ Fujifilm เองนะครับซึ่งผมเนี่ยส่วนตัวใช้กล้อง Fujifilm อยู่แล้วนะครับนะจริงๆชอบในการเอามาถ่ายวิดีโอแม้ว่าตัว Fujifilm ที่ผมใช้จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ ที หนึ่งร้อย ซึ่งค่อนข้างเก่าแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำมาเพื่อถ่ายวิดีโอหรอกแต่ ผมก็ค่อนข้างชอบเอ่อเนื้อไฟล์ของมันนะครับแม้ว่าอาจจะไม่ได้เอาไปใช้ในงานระดับสูงได้อะไรขนาดนั้นนะครับนะแต่ว่าตัว เอ็กซ์ ที หนึ่งร้อย เนี่ย มันก็ได้ให้รูเสียบไมค์มาแต่ค่อนข้างผิดปกติก็คือมันเป็นขนาด สองจุดห้า ซึ่งจะเล็กกว่ารูเสียบไมค์หรือรูเสียบหูฟังทั่วๆไปที่เราเห็นตามท้องตลาดหรือว่าเห็นตามกล้องแบรนด์อื่นๆนะครับคราวนี้ปัญหาก็คือว่าผมก็ได้ซื้อตัวแปลงมานะครับจากไซส์ สามจุดห้า ทั่วๆไปเข้ามาเสียบเป็น สองจุดห้า เข้าตัวกล้องปัญหาก็คือว่าแม้จะซื้อตัวแปลงแบบเหมือนดีๆอย่างของ Saramonic มาใช้ ก็เจอปัญหาว่าบางครั้งมันก็ช็อตบางครั้งมิเตอร์มันเด้งขึ้นแต่ว่าก็ บางครั้งก็เหมือนไฟไม่เข้าเสียงไม่เข้าก็เลยกลัวมากแบบเวลาจะเอามาทำงานก็เลยแบบไม่กล้าต่อไมค์นะครับไม่กล้าต่อไมค์เลยก็เลยทำให้บางครั้งคุณภาพเสียงเวลาผมตั้งห่างนี้เนี่ยเหมือนที่คุณได้ยินตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้ไมค์จากตัวกล้องเองมันก็จะรู้สึกว่าเสียงมันจะไม่ค่อยมีเนื้อเสียงเท่าไหร่มันจะฟังดูโปร่งๆเพราะว่ามันก็เก็บบรรยากาศรอบๆห้องไปด้วยนะครับแต่คราวนี้ผมได้ไมค์มาแล้วนะครับซึ่งโชคดีมากตรงที่ Shopee โฆษณาพอดีนะครับนะช่วงโปรโมชั่น ห้าห้า นะครับนะเมื่อวันที่ ห้า เดือนพฤษภาที่ผ่านมา เขาลดราคาครับจากราคาเดิม สามพันเก้าร้อย บาท เหลือ เก้าร้อย กว่าบาทรวมค่าส่งทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสี่ บาท ตกใจมากคือเห็นราคาปุ๊บแล้วแบบพยายามดูร้านค้าที่ขายเออชื่อว่า Fujifilm Express แล้วเขาก็ขายของอื่นที่เป็นของ Fuji แล้วเขาบอกว่าเป็นของแท้แท้ไม่แท้ไม่รู้แต่ว่ามันเฮ้ยมันดูน่าเชื่อก็เลยสั่งมาแล้วก็ได้ในราคานี้จริงๆนะครับไปตรวจเช็คใน Big Camera ที่เป็นร้านจำหน่ายพวกอุปกรณ์ของ Fujifilm เป็นทางการก็เจอว่าเขาก็เคยขายราคา สามพันเก้าร้อย แล้วก็ลดลงมาเหลือประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับและที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือว่าไอ้ร้านที่ผมซื้อ Shopee นี่แหละพออีกวันหนึ่งผมมาดู อุ้ย ราคาไมค์ตัวนี้กลับมาเป็น สามพันเก้าร้อย แล้วครับ โอเคก็ถ้าใครอยากได้ ก็รอช่วงโปรโมชั่นแบบ หกหก หรือว่า เจ็ดเจ็ด ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับชื่อของมันก็คือ Fuji เอ็ม ไอ ซี นะครับ Fujifilm เอ็ม ไอ ซี เอส ที วัน นะครับ เอ็ม ไอ ซี ก็คือย่อมาจากคำว่าไมโครโฟนนั่นแหละนะครับนะแล้วก็ เอส ที เนี่ยย่อมาจากสเตอริโอนะครับซึ่งไมค์ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นไมค์ลักษณะ shotgun ขนาดเล็กแต่ว่าการจับเสียงไม่ได้จับเป็น mono จะจับเสียงเป็นสเตอริโอนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีข้อดีถ้าเกิดเสียงมันโอเคนะอาจจะมีข้อดีในการที่เราเอาไปถ่ายคอนเสิร์ตถ้าเกิดคอนเสิร์ตได้กลับมาให้เราได้ดูกันอะไรหลังจากโควิดนะครับหรือว่าถ่ายเพื่อนๆในกลุ่มเรามีปาร์ตี้อะไรเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถเก็บเสียงได้กว้างขึ้นนะครับนั่นคือข้อดีของไมค์สเตอริโอนะครับแกะกล่องมาแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับตัวกล่องที่ร้านค้าซีลมาเนี่ยก็นี่มีเป็นสติ๊กเกอร์แบบของฟูจิจริงๆนะก็ดูน่าเชื่อถือนะอ่า นะครับแล้วก็นี่ครับตัวไมค์อ่าตัวกล่องจากที่เคยเห็นตามห้างที่เขาตั้งไว้เนี่ยนะครับที่ราคาหลายพันเนี่ยก็เหมือนกันเลยเป๊ะๆนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับตัวกล่อง อ่า Fuji Stereo Microphone นะครับนี่เห็นไหม Stereo Microphone ก็คือระบุเลยว่านี่คือไมค์ที่รับเสียงแบบ Stereo ซ้ายขวานะครับโอเค รอบๆกล่องก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ บอกว่าขนาดดั้งเดิมของมันเนี่ยไมค์ตัวนี้เนี่ยแจ็คของมันจะเป็น สองจุดห้า เลยคือทำมาเพื่อกล้องฟูจิเลยโดยเฉพาะรุ่นเก่าๆอย่าง เอส ที หนึ่งร้อย นะครับโอเคลองแกะดูครับ แกะกล่องมาปุ๊บก็จะเจอกับ ใบ warranty ใบ warranty มีจริงๆนี่ของฟูจินะครับของฟูจิเลยนะครับอ่า แล้วก็เจอตัวไมค์ในกล่องได้เลยครับเนี่ยเราก็จะเจอเลยนะครับหน้าตาแบบนี้ คุณก็จะเห็นอะไรบ้างก็จะมีตัวไมค์ shotgun นะครับไซส์ไม่ใหญ่มากนะแล้วก็หัวแจ็คตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นหัวแจ็คขนาด สองจุดห้า มันจะเล็กกว่า สามจุดห้า ทั่วๆไปนะครับ แต่เขาจะให้หัวแปลงมาด้วยนะครับเผื่อเราใช้กล้องฟูจิรุ่นใหม่ๆอย่าง เอ็กซ์ ที สองร้อย หรืออะไรเงี้ยหรือรุ่นที่สูงกว่านั้นเนี่ยเราก็สามารถแปลงจาก สองจุดห้า ของไมค์เดิมนะไปเสียบเป็น สามจุดห้า ที่ใหญ่ขึ้นก็ได้แล้วก็สามารถใช้กับกล้องแบรนด์อื่นก็ได้นะครับ โอเคและนี่ครับให้ windscreen มาด้วยตัวบังลมเวลาเราออกไปใช้งานนอกสถานที่หรือไปถ่ายริมทะเลนะครับ ขนาดจริงเนี่ยเล็กกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะข้างใต้กล่องมีอะไรอีกไหมข้างใต้กล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่ต้องรื้อเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัว หัวแปลงก่อนนะครับหัวแปลงนะครับเนี่ย มันจะเป็นไซส์เล็กๆนะครับก็ด้านเนี้ย สองจุดห้า นะครับก็คือเป็นดั้งเดิมของไมค์แล้วก็แปลงมาเป็น สามจุดห้า สำหรับใช้กับกล้องอื่นๆได้ด้วยนะครับนะหรือใช้กับกล้องฟูจิรุ่นใหม่ๆนะ แล้วก็มาแล้วครับนี่ครับ อ๋อเป็นหัวชุบทองด้วยนะแล้วก็ ไมค์ครับ โอเค หุยตัวไมค์น้ำหนักดีอะน้ำหนักโอเคตัวเล็กนะครับแต่ดูมีน้ำหนักที่ดีเลย ไม่ได้ดูกระโหลกกะลาเอ่อไซส์มันดูเล็กกว่าตัว Boya บี วาย เอ็ม วัน เดี๋ยวผมลองให้ดู อันนี้ Boya นะครับ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน ไมค์ shotgun นี่ที่ผมใช้อันนี้ตัวสี่ร้อยกว่าบาทนะครับใครสนใจตัวนี้ก็ไปดูรีวิวได้เพราะว่ามันใช้กับโทรศัพท์มือถือได้แน่นอนแล้วก็ใช้กับกล้องแบรนด์อื่นๆที่เป็นช่อง สามจุดห้า ได้ด้วยนะครับอ่า อันนี้อันนี้ของ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน นะครับราคาค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็แจ็คสามารถถอดออกถอดเข้าได้นะครับส่วนของ Fuji จะเป็นประมาณนี้นะให้ดูไซส์กันเทียบกัน นะครับก็ความยาวพอๆกันนั่นแหละนะจริงๆความยาวพอๆกันด้านหน้าตัวรับเสียงก็ไซส์เท่าๆกัน นะครับแต่ ตัวเหมือน Fujifilm จะมีน้ำหนักที่ดูโอเคกว่านะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับสายที่ต่อมาจากตัวไมค์เนี่ยจะเป็นแบบ built-in ฝังไปเลยนะไม่สามารถถอดเข้าถอดออกได้ก็ใช้การระวังด้วยนิดนึงนะครับ แกะออกมาแล้วครับก็จะมีความยาวประมาณนี้นะสำหรับสายจากตัวไมค์นะครับเนี่ยเป็นขนาด สองจุดห้า นะครับเล็กๆนะครับเล็กๆอ่าฮะแล้วก็ มีตัวปุ่มเปิดอะไรไหมก็ไม่มีนะครับ ไม่มีปุ่มอะไรนะครับอ่าแล้วนี่เขาจะบอกครับว่าอ่าเป็น แอล อาร์ นะครับว่าไหนเป็นรับข้างซ้ายรับข้างขวาก็จะเขียนเอาไว้นะครับสังเกตโลโก้ดีมันจะมีเขียนอยู่นะครับอ่า แอล อาร์ นะครับเป็นการบอกว่ามันเป็นสตูดิโอจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองต่อกับ กล้อง Fuji X T หนึ่งร้อย ที่ถ่ายผมอยู่นี่เลยตอนนี้เสียงยังไม่ต่อเป็นเสียงจากรูไมค์ของตัวกล้องเอง เดี๋ยวเราลองดูเลยนะครับตอนนี้ในห้องเนี่ยเปิดแอร์อยู่แล้วก็ลมค่อนข้างพัดมาแรงเหมือนกันนะเนี่ย สองจุดห้า นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้ต่อแล้ว เป็นยังไงบ้าง ได้ยินอะไรบ้างไหม ได้ยินไหมเอ่ย นะครับ นี่คือ ต่อไมค์แล้วนะ คราวนี้จะใส่ windscreen ลงไปดูนะครับนะ windscreen ตัวกันลมนะครับตอนนี้ใส่ windscreen แล้วนะครับผมอ่ะก็ มันสามารถกันลมได้แน่นอนอยู่แล้วเวลาใส่เนี่ยต้องใส่สองมือนะเมื่อกี้ลองดูแล้วไม่สามารถแบบใส่เข้าไปมือเดียวง่ายๆนะก็ดีมันก็รู้สึกว่าแน่นหนาดีมันทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้เวลาเราก้มเงยอะไรเงี้ยมันจะไม่หลุดออกมานะครับก็ถือว่าโอเคเลยลองฟังคุณภาพเสียงดูผมปรับความดังอยู่เลเวลระดับสามนะครับตัว เอ็กซ์ ซี หนึ่งร้อย จะปรับเป็นแบบประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้แค่นั้นนะครับผมก็เลยปรับอยู่ระดับสามนะครับลองดูว่าเป็นยังไงคุณภาพเสียงโอเคไหมนะครับผมดีใช่ไหมอ่าตอนนี้ผมต่อไมค์อยู่นะครับนะไมค์ Fujifilm Mic st วัน นะครับผมลองดูนะครับเดี๋ยวลองไปใช้นอกสถานที่กันดูครับไปตอนนี้ก็ต่อไมค์อยู่นะครับไมค์ Fuji เอส ที วัน นะครับผมอ่าก็อยู่ข้างนอกนะตอนนี้บรรยากาศนอกบ้านมีลมพัดด้วยนะครับลองฟังดูผมถือ ยื่นประมาณเกือบสุดแขนนะครับถ้าถือสุดแขนก็ประมาณนี้ ลองฟังดูว่าการจับเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนี่พูดน้ำเสียงปกตินะครับพูดแบบไม่ได้ตะโกนตะเบงนะครับทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค กลับห้องโอเคครับแล้วด้วยที่ไมค์เป็นไมค์สเตอริโอใช่ไหมก็ขอทดสอบแบบนักดนตรีหน่อยนะ ระยะห่างประมาณหนึ่งเมตร ไปทางขวาของไมค์นะครับ ไปทางซ้าย ทางซ้ายของไมค์ แล้วก็ ลองดูหน่อยซิ เอามาร้อง cover ได้หรือเปล่านะครับกดไมค์ลงนะครับประมาณสักอยู่ในระดับปากของผมนะ ไม่ได้ใกล้กีตาร์เท่าไหร่ตอนนี้ผมนั่งระยะห่างก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับจากตัวไมค์นะครับโอเคเราลองดูนะ ฉันจะไม่พลาดในสิ่งที่ฝั
น ฉันต้องได้ทำไม่หวังลมลมแรงแรงจะไม่หนี จะไม่อายจะยืนหยัดทำต่อไปเพราะอย่างน้อยได้ทำฝัน ใครจะว่าไงก็ช่าง มัน
ตอนนี้ก็ถ่ายเวลาตั้งในรถบ้างนะครับนะบรรยากาศโอเคในรถเนี่ยมันเก็บเสียงดีอยู่แล้วนะแล้วก็ต่อให้เป็นไมค์ตัวตัวกล้อง built-in เองเนี่ยก็ถือว่าเก็บเสียงใช้ได้เพราะว่าในรถเนี่ยมันค่อนข้างกันเสียงรบกวนพอสมควรแต่ว่าผมก็จะลองใส่เจ้า เอส ที หนึ่ง มาดูว่าเฮ้ยมันทำให้เสียงเนี่ยมันโฟกัสมากขึ้นไหมเสียงพูดผมมีเนื้อเสียงมากขึ้นไหมก็ลองฟังกันดูนะครับผม ก็ขอสรุปเลยนะครับ จากที่ใช้งานมานะครับก็ลองฟังกันดูนะว่าเสียงถูกใจไหมนะครับถ้ามันดีจริงๆนะครับถ้าเราจะต้องซื้อในราคาเดิมๆเช่นประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนี่คืออ้างอิงจากราคาของ Big Camera นะครับถ้าเป็นร้านที่ผมสั่งออนไลน์ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย อยู่นะโอเคอาจจะต้องรอโปรโมชั่นถ้าไม่รีบนะรอโปรโมชั่นของพวก Shopee Lazada ดูนะครับผมก็อาจจะได้ราคาที่ถูกลงนะครับยังไงถ้าใครสนใจและมีกล้อง Fujifilm ที่สามารถต่อไมค์ได้แต่เป็นขนาด สองจุดห้า และไม่อยากซื้อหัวแปลงมาให้มันเสี่ยงในการอัดวิดีโออัดเสียงก็ ซื้อตัวนี้ดีกว่าเพราะมันเป็นของเขาเองนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับไมค์ Fujifilm Mic st1 วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ